สวัสดีค่ะขนิษฐานะคะ วันนี้วันว่างๆเรามาดื่มกาแฟกันดีไหมคะ ซึ่งปกติก็ทานทุกวันอยู่แล้วค่ะ วันนี้ดิฉันเลือกเป็นกาแฟ M9 Coffee Plus ของบริษัท PR9 Corporation ค่ะ เป็นกาแฟคอลลาเจน คอลลาเจนนำเข้าจากญี่ปุ่น ได้รับเหรียญเงินระดับโลกนะคะ เป็นกาแฟที่ควบคุมน้ำหนัก ดูแลรูปร่างนะคะ ลดน้ำหนักนะคะ ผิวพรรณอ่อนเยาว์ไม่เหี่ยว ผิวขาวกระจ่างใสนะคะ ช่วยระบบขับถ่ายนะคะ อร่อยค่ะ อยากให้ลองทานนะคะ เพื่อสุขภาพค่ะ กาแฟไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลของเราได้มาจากซูคราโลสซึ่งเป็นสารให้ความหวานแทนน้ำตาลนะคะ ไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะ ปลอดภัยนะคะ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ